พี่น้องอ่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อ๋อรู้สึกอันรู้สึกเบาแล้วจ้าคันนั่นอ่ะโอ๊ยตอนนั้นนะหนักมากจะตายตอนนี้สบายแล้วค่ะ
เหนื่อยค่ะ มันบ่มีขี้ต้มเลยนะหัว ค่ะ
ใส่ชุดมาอยู่กับผู้ชายเลย
มาในชุด
ชุดขาวค่ะมีใส่ผ้าถุง
ใส่วัสดุ
ผ้าถุงมันหลามเกินไป
ตามเนาะ
อืม
อากาศก่อนเก็บก่อนค่ะเก็บกี่ก่อน
ดำ มันอันนั้นโพดนะกูว่า
มันบอกเขาบ่
เนาะ
ว่าเนี่ยมันก็ฮะ
เฮ้ยมันเรียกมันกับเขา
พบพอกันอีกตอนที่สองพี่น้องจ้า
เนี่ยเอาไว้ในโทรกันนะ
กำลังเก็บกีอยู่สินค้าตัวนี้เนาะ อืม
สินค้าสบายดีป่ะลูก
อืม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 
รู้สึกว่าหนักมากเลย
เดินเสิร์ชๆสวยๆไปคันพู
อ๋อ
เกิดมึงไปถิ่มซะเลยด้วยนี่
ไม่ใช่อันนี้บอ
รู้ค่ะ
ลูกปลาค่ะ อันนี้ไว้ใส่ปลาข้อค่ะปลาข้อออกค่ะนะ
อือฮึอืม อืม มันเหยียบน้ำมันรู้สึกเจ็บอยู่บ่เนาะบ่ส่งดอก เลิศค่ะ อืมบ่ได้เป็นอุปสรรคต่อกับผมติมื้อนี้
ไม่ค่ะวันนี้ใส่หมวกก็เลยไม่ได้เป็นผู้ฟัง
อ๋อ <coughs> พี่มาทาลาดเอาอยู่พี่ เออย่างให้กำลังใจ <laughs> อืม <laughs> มันบ่เข้าโพดบ่หนู
ก็ยังเข้าเว้ย
อีติ๊กต๊อกเหลือแค่ตัวเดียว
อะไรเนี่ยยังเข้าอยู่
จัดไปค่ะหนู ชุดสองมันหลามพลวสินนะเออ อืม เหลือไห่เดียวพี่น้องไห่ตัวน่ะไห่น้อยไห่เดียวสิแล้วเลยแหละ อืม แค่เขาเว้าว่ารู้สึกดี
ป้าไพ่ซะก่อน
แล้วก็ยิ้มฝันไปไกลฮอดไสเดินแบบก่อน สวยๆ เดินไปแล้วก็เดินมาย่างมาถอน อืมมึงจะไปไกลแล้วกล้องกูจับบ่ได้ คะแนนเต็มสิบให้เท่าใดพี่น้อง
สีลงเอาใหม่มุนใหม่ให้ดังได้ป่ะสีมุนใหม่
อืม โลกต้องจำค่ะ กับชุดไถนา เลิศเลอเปอเสอค่ะ อืม
ไม่ใช่มาก่อนนั่ง
เปลี่ยนสุดแล้วพี่น้อง แม่นยังบาดนี้เหยียบพานขี้เมา อืม โอ้ย กูละออนซ่อนสู อืม แดดเปรี้ยงออกมาอีกแล้วพี่น้อง โลกต้องจดจำ กับชุดไถนาของนางค่ะ อืม เลิศค่ะ
หาไผ่
อีหนูมึงใส่หมวกมันบ่คือว่ะ เอาหมวกมา อืม
พอแล้วมาเจอได้แล้วพอดีแล้ว
อืม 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 เลิศเลอเปอเสอ พี่น้องมาบ่เอาสาวจ่อยมาประสานกับนางเอื้อยฉัน อีจ่อยมันไปดำนาให้ซอยบักขอดบ่ ได้ยินมาว่าแนวนั้นแหละ
นะกระดาษของไทยด้วยจ้า
อืม
ไม่ได้บอกค่ะ
สิ้นก็สิ้นขาดพี่น้อง อืม <laughs>
เลิศไหมคะสาวเอ้ยเลิศไหมคะ
อืม
เลิศไหมคะวันนี้หนูเลิศไหมคะ
อืม อืม ตกลงมันฮ้อนหรือมันเมื่อยวะมันฮ้องนะ ฮะ
ไม่เหนื่อยค่ะท้องนี่ไม่เหนื่อยนะคะ
เหลือนาไร่เดียวพี่น้อง ใกล้สิแล้วล่ะ ทางอื่นผัดน้ำเต็มไร่เต็มเต็มคันเนาะ บัดทางเจ้าผัดบ่มีน้ำก็งึดอยู่ เอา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  อืม ฝนก็ตกอยู่ทุกมื้ออยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่แรง ตกมาพอดีล้อหญ้า
ได้นะจ๊ะ
<coughs> สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
เลิศค่ะ สงสารผู้กั้งจ้องบ่พี่น้อง เอ้า <laughs>
อ๋ออยู่ตามพระเจ้าให้ก็ได้เนาะ
อืม อืม ระวังหางรถไถตีดำ
อ๋อมันกล้าผมอยู่
<laughs>
มันกล้าผมอยู่
<laughs> จ้องกอผม <laughs> โอ๊ย จะแม่นสาดเนาะสู <laughs> เออ โอ้ คันสามเกียร์น่ะนั่งบ่ไหวนางว่า มันหนัก อืม เลอะเลอเฟอเสอ อืม รู้สึกว่าสิมีอุปสรรคแต่กับผมแล้วแหละเด้อบัดนี้ เออ กูเบิ่งคักแล้ว อืม
รถอย่างเดียวค่ะ ระวังตีนะพี่ดำเลย
พูน อืม เออ อืม อืม <coughs> มันใส่เลขหยังไถน่ะดำ
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
ไวอยู่เนาะเลขหนึ่งก็ อืม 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 <chuckles> อืม
โอ้ยนะเธอไม่ถูกค่ะ
มาโลด มาโลดพี่
ไม่ใช่สุดท้าย
เหลือไฮ่สุดท้าย เย่เย่เย่จะเสร็จแล้ว
จะรอดไหมเนี่ย
จะเสร็จแล้วจ้า ปล่อย ให้แพทเอาไป อืม อืม สวยๆสดๆอืม เออก้างให้มันซะก่อนจ้องก็บ่ได้เบิ่งคนสิว่าได้ซะ <laughs> จ้องก็บ่ได้เบิ่งคนเป็นอะไรคะ
โอ้ย ตัวนี้เหนื่อยอยู่นะคะ
อืม
ตัวไหนมันเยอะ
เหนื่อยกับเหนื่อยกับคนอันจับจ้องเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไม่ได้เหนื่อยน้ำรถไถดอกค่ะ
เออ
จับจ้องกับโอ้ยถูเกาะผมนู้น
<laughs> มันจิกหัวจังหวะได้ได้
ค่ะ
<laughs> จะเป็นซ่าพี่น้องเอ้ยเหลือหน้าไฮเดียวพี่น้อง
จ้า
เดี๋ยวเราก็ไปซะก่อน
ไป
จากล่างก็เพียงสนี่พี่น้องจ้าให้เบิ่งให้ชมเนาะเล็กๆน้อยๆอย่าลืมเข้าไปเบิ่งไปชมช่องนะ
สาวเอื้อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะฝากติดตามด้วย
สาวเอื้อยพี่น้อง พอเป็นกำลังเออกำลังใจให้นางแน่เนาะโทรศัพท์นางก็ได้แล้วเหลือแต่โหลดค่ะบัดนี้
เดือแต่โหลด
ความฝันของนางมีอยู่สองอย่างเท่านั้นแหละโทรศัพท์กับโหลดมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นมอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ยก็เก็บออมไว้ซื้อมอเตอร์ไซค์หนู
คุณแม่ๆทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ที่ซัพพอร์ตหนูค่ะ
ที่ support หนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปะ
สุดไหมคะ
อืม อืม ถ่ายหน้าหรือเดินแบบว่าหยกขึ้นสูงๆน่ะจ้องก็ได้ อ๋อ ไม่ได้ซ่อนะฮะ เหลือหายสุดท้ายท้ายสุด ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนที่เบิ่งจบคลิปเด้อขอบพระคุณหลายๆที่เบิ่งโฆษณาให้เนาะ ขอบคุณมากมายครับผมอยู่ดีมีแฮงทุกคนทุก